สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำผัดคะน้ากุ้งหมูสับพริกเผานะคะทำง่ายๆค่ะ เป็นกับข้าวที่รสชาติอร่อยมากรับรองทำแล้วข้าวหมดหม้อแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ตั้งกระทะเลยค่ะ จุดไฟใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ รอให้น้ำมันเริ่มเริ่มร้อนค่ะ ไม่ต้องให้ร้อนจัดนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเนี่ยใส่กระเทียมจีนสับลงไปเลยสามกีบค่ะผัดกระเทียมไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะส่งกลิ่นหอมค่ะ พอส่งกลิ่นหอมแล้ว ใส่หมูสับลงไปห้าสิบกรัมค่ะ ผัดหมูสับไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสุก พอหมูสับของเราสุกดีแล้วเนี่ย ใส่กุ้งขาวใหญ่ลงไปสี่ตัวค่ะ กุ้งขาวนี่ล้างทำความสะอาดผ่าหลังดึงเส้นดำแล้วนะคะ ผัดกุ้งสักแป๊บนึงค่ะ ไม่ต้องให้สุกนะคะ พอเริ่มเปลี่ยนสี เราก็เริ่มปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกเผายี่ห้อฉั่วฮะเส็งนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งผงปรุงรสครึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนชา ซอสปรุงรสฝาเขียวครึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี พอเข้ากันดีแล้วเนี่ย ใส่ผักคะน้าลงไปค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม เราจะผัดผักคะน้าเนี่ยไปแค่ให้เขาพอสลดลงนะคะ ไม่ต้องให้สุก ถ้าสุกเกินเนี่ยเวลากินมันจะไม่กรอบไม่อร่อยค่ะ อ่าพอคะน้าสลดลงแล้วสุดท้ายใส่พริกแดงหั่นเฉียงลงไปสามเม็ดค่ะ ผัดให้เข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะน่ารับประทานมากๆเลย กุ้งตัวโตๆค่ะ หอมฉุยเลย ไปจัดใส่จานนะคะ แล้วก็รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ รับรองอร่อยรสชาติกลมกล่อมนะคะ ผักกรอบๆเลย ลองไปทำกันดูค่ะ ข้าวหมดหม้อแน่นอนค่ะ เมนูนี้ วันนี้วิลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ